Oh no, here comes another Chinese earthquake.
Don't worry about it. With the way you're equipped, it's gonna be the one surviving.
มึงก็เดินเก็บเงินเก็บอะไรด้วยนะ
อืมเวลาฆาตกรเดินเข้ามาใกล้เรามันจะมีไฟแตกใช่ไหมหลายรอบมาก
ฆาตกรไปอยู่อยู่อยู่ใกล้ละแวกไหนไฟจะมันละแวกนั้นมันจะแตก
อืม
เดินระวังด้วยนะ
อืมอืม เราไม่ได้อยู่กับมึงไง
กูอยู่แถวจุดเริ่มต้นอ่ะ
กลัวไม่ได้ โอ้
มึงตามเสียงมาก็ได้นะ
Oh no, here comes another Chinese earthquake.
เราได้ยินละ
มีคนแตกแล้วหนึ่ง
A few moments later.
รู้สึกว่าเหมือน killer อยู่ใกล้ๆนี่นะใกล้ๆกูเลย
Oh no, here comes another Chinese earthquake.
ไหนว่าคิวเลยกูไม่เห็นเห็นเลย เนี่ยเพื่อนกูเพื่อนกูชิลกันมากเลยอะ
killer killer อยู่ในนี้นะคิวไอ้ไอ้ไอ้ killer ออกไปแล้ว
Emotional damage.
อ๋อไม่หรอก killer คือกูนี่เองแหละ เจอมึงแล้ว อะไรประตูอะไรฆ่าไอ้โง่ เฮ้ย กลับมานี่ไอ้เตี้ย ไอ้สัตว์ประตูมันเยอะจังวะ เฮ้ยตีมึงได้เมื่อไหร่มึงตาย
Oh no, here comes another Chinese earthquake.
ไอ้เหี้ยอึดจังวะ
กูตายเนี่ย
หวาดกลัว หวาดกลัวกูสิ
Oh no!
เอาดิ
ไอ้สารได้ปิดประตูผิดทาง
Survivor!
<laughs>
Survivor!
แต่เพื่อนแต่เพื่อนน่าจะช้าแล้วเพราะกู target มึงเกินไปหน่อย
โอ้ด่านนี้แม่งแอบยาก
ไม่ต้องแอบสิมือกูแค่เดินหาที่จูแล้วก็ยิงสับกัน จูไปจูมา
I think you'll find that to be very useful. It's just a few hours till dawn. Remember, survival is key.
อืม จะเป็นกูใช่ไหม
ไล่เพื่อนอยู่ แตกหนึ่ง
อืมอะไรอะ
อืม
เมื่อกี้เสียงโค้งในงานเกียร์สักอย่าง
เสียงคนตายอ่ะ
อืม
มันมาหลังเราหรือด้านหน้าเราวะ
น่าจะหลังเนาะ
เกมนี้มันเดินเป็นวงกลมไง
อืม มีจะจู้กับมันอย่างงี้เหรอเดินวงกลมกันอย่างงี้เหรอ
ก็ต้องเดินเป็นวงกลมถ้ามันเจอมึงมึงก็ตะเตรียมรอตายอ่ะ
เฮ้ยกล่องกล่องกล่อง อันนี้บ้านเหลืองที่หมอให้กูเก็บ แต่ได้เงินมั่วเงินเงินน้ำเงินนะ เคยได้เงินเหลืองอยู่ครั้งหนึ่งแต่ไม่รู้เก็บเชียอะไร ตักหน้าไหมเนี่ย
หลัง
หลัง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 ละละ ดูมึงเร็วอยู่นะ ตุ้มใจอยู่ข้างหน้าไม่ทำไงหรอมั้ง อุ้ยเหี้ยตกใจหมดเลย
กูโดนดึง สอยสอยสอย
ไอ้เหี้ยกู กูยิงกูยิงไปแล้วนะบอกไว้ก่อน
เออ
ไม่ได้แย่เลยนะ
อืมแย่เลยอะ
เดี๋ยว
กูอยู่บนเรือมึงมารับกูทีดิ
ก็ไอ้เหี้ยจะทันบอลเนี่ย
ไม่ต้อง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 
เพราะกระสุนกูยิงไปแล้วไง
ตายตายตาย ไอ้เหี้ยโดนดึงอ่ะ
เดี๋ยว
ไอ้เหี้ยไม่น่าโดนดึงเลยไม่ มึงระวังโดน detect นะ มัน detect ได้อีกครั้งหนึ่ง
ใช่ใช่กูรู้อยู่ กูให้มัน detect กูก่อนแล้วเดี๋ยวกูจะแอบอะไรเงี้ยละ ย่องแอบ
ถ้ามึงอยู่ถ้ามึงอยู่ในรังที่มันแอบได้อะที่แบบตัวตัวอยู่ข้างในรังอะอันนั้นมันกัน damage ได้ครั้งหนึ่งนะ
อืมรู้อยู่ เดี๋ยววะ
เป็นกูเดินออกมาจากไอ้เหี้ยเพื่อนแตก
อืม
เป็นกูเดินออกจากตรงนี้แล้วนะ
กูอยากทำงั้นแหละ แต่กูมั่นใจ cooldown กูนะตอนนี้ เพราะ cooldown กูเสร็จแล้วไง
มึงใส่ perk อะไรวะ
เอ่อทุกอย่างวันละหมดเลย เป็น perk ปลาทุกอย่าง นั่นก็นั่นคือสิ่งที่กูรู้แต่กูจำอ่านชื่อ perk ไม่ได้จำไม่ได้
perk perk วันล้างทุกอย่าง
ไม่มีเสียงไม่มีอะไรเลยอย่างนั้นนะ ผี ผีนี่คือช่วยเหรอเนี่ย
ช่วย killer
เอาเลย ให้มันมาหากูเลย แต่กูยิงมันตรงเนี้ย เข้ามาดิ
เป็นกูกูอยู่ในกล่องก่อนแล้วค่อย พอมันตีรังปุ๊บกูค่อย stun แล้วก็เดินหนีไป แต่ว่า P'J รอดวะ
โดนบีบคอ โอ้แต่โอ้ยแต่โดนบีบคอนี่เลือดเลือดหายครึ่งหนึ่งเลยเหรอเนี่ย
มึงไม่มีเลือดเนี่ย
อืม
กูก็โดนเลือดกูก็หายครึ่งหนึ่ง
อืม เชี่ยกู เอ็ม วี พี สัตว์อยู่คนเดียวไอ้เหี้ย